ไอโยมันห้อยตั้นน่ะเบาเลย เห็นไหม โยนเป็นหมาที่ดื้อ ไอโยมันเจียงตาแล้วมันดื้อแล้วไอโยไอโยมันโตแล้วมันดื้อแล้ว หาแนวมาหยัง เอามาแกล้งเอื้อย เอามาแกล้งไอ้เบา มันเป็นหยังคือ แกล้งไอ้เบาไอ้เบาก็โมโห ไอ้เบาก็สิไปยาก ของไอ้เบา พอ สูตรเดิม มักแย่งอันนั้นก็มักกวนเขา นี่ของเจ้าของเลยนะเบาไปเอาเลยไหม ตัดในคนละครึ่งเลย น้องกัดอันใดก็สิไปญาติน้องอันนั้น ฮ้อนฮ้อนหลายมือบ่ตกมันบ่ตกหลายมือ โดนนะโดนเติบว่าแม่นหลายมือ เข้าเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดฝนบ่ตก ปกติช่วงนี้ช่วงนี้น่าจะมีฝนนะ ช่วงนี้จะเดือนแปดนี่ใกล้ใกล้จะอ่านเนี่ยก็เขาเอิ้นเขาเอิ้นนี่หยังก็เทศกาลกินเจแม่นบ่ใกล้แล้วไป หรือว่ายังเดือนหน้าแม่นบ่ บ่แน่ใจ เพราะว่าบ่ได้กินเจก็เลยบ่ค่อยแน่ใจไปเบิ่งปฏิทินก่อน ไปจอบน้อง หาญาติน้องนะ <laughs> บ่ต้องเลยบ่าวบ่ต้องเลย บ่ต้องมาเฮ็ดหน้าซอนหลอนใส่เลย หาญาติเจ้าของน้อง อืมหุ่นทางใด อ้าวมันจังเห็นเบิด ถ้าญาติน้อง น้องก็จ้อมกวนจ้อมกวนแล่นเข้าไปเอาโดดโด่งโด่งออกมา ตั้งแกล้งเขาเบิ่งว่ามีเอาให้อันนึงนะนี่ของไอ้บ่าวนี่นะ อืมแหล่แกแตดอยู่ เอายังไง อัพ โอ้ยหนังบ่เอาเลย ตั้งแต่กวนกัน ตั้งหาเรื่องกวนกัน ตั้งหาเรื่องกวนกันเอานี่ เบิ่งไอ้มาดมาดของนางอยู่ เอ้ยขนกับบ่หวีเฮ็ดอื้อยื้ออยู่ อื้อยื้ออื้อยื้ออยู่ อืมแบบมันเห็น นางอันนางใหญ่แล้วเป็นสาวแล้วนางขี้ดื้อเลย เว้าบ่อยากฟังความ เบา ไอ้เบาสวย อะจุดใจของหมี กัด กัดมันแกล้งน้องเลยแกล้งอายุกัดเล่นอันนี้ยังแกล้งอายุเลย เร็วๆ เบา อุ้ยเสียงอิหยัง <laughs> อันนี้เบาแล้วเด้นี่นะ เมื่อกี้นั่งใกล้ๆนะออกมาเป่าโว้ยบอกดังแนมมึงเนี่ย <laughs> ยายโยแนมหน้าเลย <laughs> บ่มีกลิ่นมีแต่เสียง เฮ้ยไอ้ยายดาโยตัวแทงเหม็นบ่มีบ่มีบ่มีเสียงแต่ว่าเหม็นเหม็น ไอ้เบาตอนน้อยๆเคยตดอยู่ ใหญ่ขึ้นมาบ่ค่อยตดปานใดแล้วหรือว่านางไปลักตดบ่อยากอาย แต่กี้นางตดเหม็นยามใดหัวเราะนางยามนั้น ไอ้โยยังมียังยังยังมีว่าตดเหม็นอยู่ เวลานางปวดอื้อนางสิตด <laughs> มันสิเหม็น บ่ค่อยกินอันหัวอาหารแล้วคุมื้อนี้ สองสามมื้อแล้ว ส่งใส่นมแพะให้นางกิน บ่ได้ให้หลายย้านนางกินบ่เบิดเสียดายของ กินบ่เบิดก็ได้เทถิ้ม ค้างคืนก็บ่ได้เพราะว่ามันใส่นมล่ะ แต่ลางเทื่อก็เบิดเบิดญ้อนนำหมาซุหมาน้อย เพราะมันอั่นหัวอาหารมันแช่นมแล้วมันสินิ่ม หมาน้อยมันแก่แก่แล้ว แข้วก็โยกเยกโยกเยกหลายเล่มแล้ว ไอ้ไอ้หวานแข้วโยกหลายเล่มแล้ว แต่ว่าอันอันนางอันสองน้อยน้อยสองตัวนั้น แข้วยังบ่กี่เล่มเอง บ่มันก็จอกคักจอกแน่แท้โอ๊ยจอกพยาธิแต่ของน้องเนาะ โอ๊ย อันนั้นก็จอมกวนจอมกวนเด้พี่น้อง